ถึงแต่งให้ต่ำๆเวลาสอยเขาก็สิสอยง่ายงาก็จะให้มันเบียดเสียดกันให้ฝักมันใหญ่ฝักมันสวยครับ สวัสดีครับ สวนตู้เด่น วิถีคนอีสานครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามา ตัดแต่งกิ่ง มะขามเทศครับ เพื่อ เก็บผลผลิตในปีนี้ครับผม เป็นอย่างคือต้องแต่งกิ่ง ต้องการฝักใหญ่ฝักสมบูรณ์มั้งแล้วก็ ป้องกันพวกแมลงมาอย่างมาเข้าโคนพวกมดพวกอย่างน่ะมันชอบมาอยู่โคนมะขามเทศ แต่งประมาณนี้นะครับ ให้แดดมันส่องฮอดโคน แล้วก็ขี้เถ้าเทใส่โคนไว้ป้องกันบ่ให้มดขึ้นต้นเพราะมดมันที่เป็น พาหะนำพวกเพลี้ยพวกอย่างนะครับ ขึ้นไปย้ำมะขามเทศออกดอกออกฝักเสีย ถึงแต่งให้ต่ำๆ เวลาสอยเขาก็สิสอยง่ายงาก็จะให้มันเบียดเสียดกัน พ่นฮอร์โมนตอนเสี้ยวหน่วยนะครับเพราะต้องพ่นแคลเซียมโบรอนให้ฝักมันใหญ่ฝักมันสวยครับ บางเทื่อเมื่อถึงตอนนั้นก็อาจสิเอาออกอีกเป็นบางกิ่ง ตอนนี้มันที่ อยู่ในสวน ของผักหวานที่มันต้นใหญ่แล้วมันก็เลยแต่งกิ่งผักขามเทศได้บ่สวยเท่าที่ความครับบางต้นก็สวยอยู่ คัดเอางาที่มันบ่ไป งำผักหวานนะครับเนี่ยน้อยๆเนี่ยที่ก็ สิตัดออกเบิดเอาเชี่ยวไปแต่กิ่งใหญ่นี่ งาใดที่มันไปปกผักหวาน ก็ที่ตัดออกเบิดครับ หวานปลูกปี62ปลูกพร้อมกันแล้วกับมะขามเทศครับ ท่วมหัว2 เมตรกว่า สองพุ่มนี่จริงมันสิบ่โจดกันเห็นบ่มันสิออกทุกทางสุปีนี่จริงมันโจดกันหน่วยดกก็จริงแต่หน่วยบ่ใหญ่ครับ ผักหวานที่ปลูกใต้ต้นมะขามเทศไว้มันบ่ทันได้ใหญ่ ก็เลยแต่งทรงพุ่มสวย ไปไหนไปด้วย ดำน้อยลูกบ้านบึง <laughs> เลี้ยงงัวก็ไปน้ำ งัวคุ้มว่าซั่นก็บ่หนีงัวคุ้มก็แล่นเข้างามขาเฮา